วันนี้จะพามาทำยำเนื้อย่างนะคะ เริ่มย่างเนื้อเลยค่ะ ความสุกเอาตามที่เราต้องการเลยนะคะ มาทำน้ำยำกันค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำปลาเวียดนามค่ะ หอมหวานอร่อยค่ะ น้ำปลาเวียดนาม ตามด้วยน้ำพริกเผาค่ะ ใส่ลงไป 1 ช้อนชา แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ ความเปรี้ยวความเค็มเนี่ยตามที่ต้องการเลยนะคะ เพิ่มรสได้ ตามรสชาติที่เราชอบนะคะ คนให้เข้ากันนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกซอยค่ะ ใส่เนื้อที่ย่างแล้วลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักต่างๆนะคะ ก็จะมีหอมแดง ต้นหอม ผักชี แตงกวาแครอท แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดจานเสิร์ฟได้เลย
เรียบร้อยแล้วค่ะ ยำเนื้อย่าง จานสุดยอดเลยค่ะ แซ่บหลายจ้ะ อร่อยมากค่ะ